กูกลับมาแล้วกับเกม 99 คืน โอเคไป เอาชีวิตรอด 99 คืน ค้นหา ผู้ช่วยอ่ะฮะ หลังจากที่กูไม่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณ 1 เดือน หรือ 2 เดือนวะ เออช่างแม่ง นี่มา เราได้ไม้มาแล้วครับน้องรัก ไป เรามาใส่ตรงนี้ นี่เป็นไง ไฟติดละ นี่เป็นไง มีถ่านเก็บ ผมจะเก็บถ่านไปให้ได้มากที่สุด นี่นะน้องรัก เราต้องสร้างแผนที่ก่อนเลย จากนั้นก็หาที่ที่เหมาะสม วางแม่งตรงนี้แหละ นี่ไง ได้แผนที่แล้ว ซึ่งในแผนที่นี้ ไม่มีที่เลย ขอตัดไม้ก่อนก็ได้นะพี่ชาย เก็บอันนี้ไปปลูกใกล้ๆบ้านนะ นี่มา อุ้ยเยี่ยมมาแล้ว ว้ายกลัว อุ้ยกระต่าย มีแค่ไหนเราก็ต้องล่ากระต่าย ตาย ช่วงวันแรกๆมันก็จะไม่มีอะไรมากวนใจนะ แล้วก็จะเดินออกไปตัดไม้ได้อย่างนี้ประมาณชิวๆสัก ไม่รู้อะไปแม่ง มา ตัดไม้ไปเรื่อยน้องรัก ตัดแล้วปลูกคืนที่เดิมด้วย มันจะได้โตรอบๆบ้านเรา น้องรักเห็นไอ้พ่อค้าตรงนั้นไหม นี่ผมเดินมาดู นี่มันต้องการเท้ากระต่ายนะ ซึ่งฉะนั้นผมจะฆ่ากระต่าย กระต่าย ตาย ขอให้มัน drop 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 ไม่ drop อีกแล้วไอ้เหี้ย มึง drop ยากจังวะ อุ้ยหมาป่า อุ้ย ตอนนี้เราสู้หมาป่าได้ แต่เราไม่อยากจะสู้นะน้องรัก นี่นี่นี่เออนี่นี่ เราจะเปิดหีบ ดูดิว่าเราจะได้อะไร อุ้ยได้ถุง อุ้ยสวย ได้ต้นเกม ถือว่าใช้ได้ ไม่แย่ มา เราก็เก็บวิทยุเก่าไปด้วย อุ้ย นี่ไงน้องรัก เราจะช่วยเด็กตรงนี้ได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมนะ หมาป่าเลยไม่โหดนะ อุ้ยมันเห็นกูแล้วหมาป่า ไอ้ยี่กระต่ายมันจะไปวิ่งหาพ่อมึงเหรอตรงนั้นอ่ะ กูจะตามไปฆ่ามึง ไม่ drop ฉะนั้นเราไปโดนหมาป่าไล่ อุ้ยหมาป่า3ตัว กูไปก่อนละ แล้วก็อัปเกรดตรงนี้ไปนะน้องรัก นี่เราก็จะมีของให้เราเลือกครับมากมาย ซึ่งผมอยากได้ไอ้ตรงนี้ ไอ้อันนี้ เพื่อจะได้เราจะดูเวลาได้นะ มันจะสะดวกสบายบ้าง อุ้ยสนามบาส เอาว่ะ เฮ้ยเปิดหีบน่ารัก ดูดิว่าจะได้อะไร อุ้ยได้ขวาน อุ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยนี่บาสบาสบาส เดี๋ยวผมชูดบาสให้ดูน้องรัก ดู อู้อะฮะ ไอ้เหี้ยจะมืดแล้ว อุ้ยหมาป่า มันไม่เห็นแล้วนะ คือตอนนี้ราคาเซเล็กอันเดียวเราก็จะได้ ที่บอกเวลาแล้วนะ นี่น้องรัก อันนี้คือ แต่โบราณ ทำอะไรได้ อุ้ยกวางไอ้เหี้ย กวางมันข่วนกู อุ้ยไปฉาย ไอ้กวางมัน อ๋อผมสามารถเป่าแต่ไอ้กวางเป็นเหี้ยอะไรมันเนี่ย อุ้ยไอ้เหี้ยหายโคตรเร็ว อุ้ยหอคอยมา ตรงนี้มีของแล้วครับ เราขึ้นไป อุ้ย แม่งนี่ไงเราได้ไฟฉายแล้วน้องรัก นี่สามารถไปส่องหน้ากวางได้ เปิดดู มีอุ้ยนี่เซเล็กที่เราตามหาเก็บเหรียญ เซเล็กพวกนี้จำเป็นนะใส่ เราก็จะที่บอกเวลาแล้ว ผมจะตั้งไว้ ประมาณตรงนี้ นี่อีก2 นาทีโอ้ชิวชิวฆ่ากระต่ายก่อน มาแล้วน้องรัก เฮียมันไม่ drop มัน drop ยากจังวะ อุ้ย ผมสามารถเป่าให้มันเชื่องได้น้องรัก นี่น้องรัก นี่ เรียบร้อยเราก็ต้องการแครอท นี่ เราได้สัตว์เลี้ยงมาแล้ว เฮียได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วว่าตามมาไหม เดี๋ยวจะใช้อีกตัว จะได้เอาสัตว์เลี้ยง2 ตัวเลยนะ นี่เราต้องการแครอท มาแล้วนะครับ จะได้สัตว์เลี้ยงมา2 ตัว นี่มาแล้วปืน อุ้ยกระสุนไอ้เหี้ยแต่ยังไม่มีปืน เราจับมันมาเลี้ยงได้2 ตัวแล้วนะครับมาเราจะฆ่าไอ้ตัวที่เหลือ เพราะเราต้องการหนังกระต่ายไอ้พ่อค้ามันยังไม่อยู่ อุ้ย drop แล้วนะโอ้โหเหี้ยกว่าจะ drop ไอ้ ทิ้งแล้วนะตอนนี้พ่อค้าไม่อยู่นะ เราจะไปสำรวจ ดูเต้น ดูที่จะมีเหี้ยอะไรบ้างวะ มีเศษเหล็กเก็บไว้อุ้ยกล่อง อุ้ยอะไรอ่ะกล่องเมล็ดพันธุ์คืออะไรเก็บไว้ก่อน กระสุนเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้นี้ มันจะมืดแล้วน้องรักไอ้เหี้ย มาปลาอะไรวะ ตอนนี้จะกี่วันก็ตามยถากรรม เพราะผมก็เลยไม่เก่ง ผมไปดูน้าตุ๋ยมานะผมเลยมีไฟอยากเล่น มาเปิดเมล็ดพันธุ์เลยน้องรัก อุ้ยอะไรวะดูเมล็ดพันธุ์ คืออะไรวะ คืออะไรน้องรัก คือเหี้ยอะไร อีกหนึ่งทีเช้าแล้ว เราไม่กลัว เราเอามาตัดไม้เลย ตอนนี้ก็เดินสำรวจแมปไปได้ไปเรื่อยๆ อุ๊ยไอ้เหี้ย อุ๊ยเหี้ย อันนี้จุดช่วยเด็กนะน้องรัก แต่เรายังไม่พร้อมนะ เราเดินสำรวจหาของไว้ก่อนนะ อุ๊ย บ้านมันจะมีหีบอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือเปล่า หรือกูจำผิด อุ๊ย ไอ้เหี้ยมีหมา หมามันมีหีบ แต่มันมีหมา มาดิสัตว์ มาดิเหี้ย ไหว ไหว ขวาเราไหวอยู่ สวย ตาย อุ้ย สวยได้พยาบาล เพิ่มได้ให้กูเองเลย เพราะกูเล่นคนเดียว เราเจอฐานเยอะเลยนะ อุ้ย อะไรวะ อุ้ย น้องรักผมเจออะไรอ่ะ อุ้ย ล้อรถ กระสุน แล้วก็กระสุน นี่การที่เราเดินสำรวจครั้งนี้ เจอถังน้ำมันว่ะน้องรัก ถังน้ำมันนี่ เชื้อเพลิงค่อนข้างจะดีนะ เจอถ่าน ตอนนี้ของเต็มนะ เดินเอาของไปเก็บก่อน แล้วก็มีหอคอยนี้ หอคอยนี้มันยังไม่ได้ขึ้นเลย เอ้ย หรือขึ้นแล้ววะ เออ ช่างแม่ง ใส่ถ่านไปก่อน เรามาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง ไอพ่อค้าน้ำหายไปแล้วนะโอ้โหเหี้ยแม่งมาไม่ทันว่ะ สรุปเราไม่ได้แลกอะไรกับไอพ่อค้านะเอ้ย คืนนี้แม่งชิบหายแล้วน้องรัก มันจะมีโจรมาบุก เชี่ยกวางมาซาดมึงมาทำไมเนี่ย มาแล้วน้องรัก ผมจะเอาตัวฝั่งนี้ก่อน ไม่ตาย ตาย มึงตาย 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 ตายหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วน้องรัก แตกหนึ่ง มา ตาย ตาย มึงตาย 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 แตกสอง สวย หมดแล้วน้องรัก นี่ ผมไม่รู้จะเลือกอะไร ผมเลือกขวานดี ถึงจะมีอยู่แล้วก็เถอะ ผิวมาป่าน้องรักมา ผมเลือกเอาหอกมา ใครจะด่าผมก็เรื่องของมัน กูจะเอาหอกไปเลยล่ะ เราก็ต้องการผิวหมาป่าอัลฟา ซึ่งไอหมาป่าอัลฟาคือ ไอเหี้ยหมาป่าตาแดงนะ อุ้ยเหี้ยมันจะมืดแล้ว ขอตัดไม้ก่อนก็ได้ ตอนนี้สิ่งที่เรายากจนก็คืออาหารนะ ซึ่งผมเล่นคนเดียวก็ ฮะ อ๋อ ก็ไปช่วยเด็กนะ นี่ดู ไอหมาป่าปอกคอแดงอะนะ ล่อมันมาให้ได้ตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ไอเหี้ยตัวหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว ตัวนึง ตาย ตายโง่ สัตว์ เจอกู มาอีกตัวหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่ง มาทีตัว มาแล้ว มาแล้ว ตาย มึงตาย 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 ตายน้องรัก ตาย ตาย ได้อยู่ได้อยู่อีกตัวนึงมาไอ้ยี่นี่ก่อนเลย เอายี่นี่ก่อนเลยมา มาตายอีกตัวนึงเนาะ เราไหวเราไหวเราไหวกินซุปกินซุป แต่ผมว่าเราจะไม่อุ๊ยไอ้เหี้ยลังโจร ซัด เราเจอครับ เลือดเราตอนนี้ค่อนข้างจะโลนะแต่ผมเชื่อว่าเราไหวไว้อีกตัวหนึ่ง ถ้าไม่ไหวปิดคลิป เจอกูเรียบร้อยน้องตายเดี๋ยวฝากตัวท้ายไว้ที่ก่อนนะกับกองไฟก่อน อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระทิง มันมาแล้วน้องรัก เรียบร้อยเช้าไอ้สัตว์ ตายมันโง่มึง ไปช่วยเด็กก่อน มาน้องรักวันนี้แหละเราช่วยเด็กได้ เราเหลือไอ้ยี่นี่ตัวเดียว ตายมึงตายมึงตายเรียบร้อยตายน้องรักไอ้เหี้ยสว่างจัด กุญแจสว่างจัดกุญแจแดงไป ช่วยเด็ก มาแล้วเปิดประตูมา มาแล้วอุ้ยหีบเปิดหีบก่อนนะน้องรัก อุ้ยได้ไอ้เหี้ยได้เพชรด้วยได้ยาด้วยสวย มา จับเด็กยัดใส่ถุงเรียบร้อยข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกไปต่อเลย มาน้องรัก อุ้ยจะถูกโจมตีว่ะชิบหายแล้ว ดูก่อนนี้มีอะไรมาบ้าง อุ้ยแหลกแหลกไอสัตว์แหลก อุ้ยแม่งจะมีโจรมาโจมตีแล้วว่ะน้องรัก ชิบหายแล้วแม่งมากันแล้วน้องรัก ชิบหายแล้วไหนมันอยู่ไหนมามามา ว่ากูไหว แม่งมากันแล้วแม่งมากันแล้ว มึงตาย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 หลบหลบกระสุนยิงมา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 อุ้ยมาเข้าหลังมาเข้าหลัง ไอ้เหี้ยจะตาย เจนเจนเจนเราเล่นสเต็ป เจนเราต้องเจนเราต้องเจนเราเพิ่งช่วยเด็กไม่ได้เราจะตายตอนนี้ไม่ได้มามาอุ้ยไอ้เหี้ยจะตาย เหี้ยจะตาย สัตว์น้องรักกูจะตายน้องรักกูจะตาย กูจะไม่ยอมตาย ไอ้เหี้ยกูจะตาย วิ่งผ่านกองไฟ อุ้ยกูตาย ไอ้เหี้ย แม่มึงเหอะไอ้ควายคุยเลิกเลย